อ่ะต่อเลยกันเกาหรือตำเสานะกันเกาหรือตำเสาเนี่ยเนื้อไม้จะหยาบมีเสี้ยนเยอะนะกันเกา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 ตำเสาเนี่ยเสี้ยนเยอะนะแก่นเนี่ย เกาจนเป็นไข้จับสั่นเนาะเกาจนเป็นไข้จับสั่นเลยกันเกา กรักต่อไปก็กรักกรักเนี่ย หรืออีกหรือเรียกอย่างว่า แก่นขนุนละมุดได้จากแก่นขนุนละมุดนะกะเนี่ยได้จากแก่นขมุนได้จากแก่นแก่นขนุนละมุดนะกรักเนี่ย กักเอาไว้ไม่ให้เลือดออกก็บำรุงโลหิตนะ บำรุงโลหิตใบเผาเป็นถ่านเลยนะกรักเนี่ยใบเผาเป็นถ่าน ผสมน้ำปูนใสหยอดหู แก้ปวดหูนะ ใบของกรักเผาเป็นถ่านนะผสมน้ำปูนใสหยอดหูนะแก้ปวดหู สีของกรักเนี่ยเหมือนจีวรพระเหมือนจีวรพระกรัก เหมือนจีวรพระนะ แกแล มีสองสีนะมีสีน้ำตาลกับขาวจำไว้แกแลมีสองสีมีสีน้ำตาลกับสีขาว ส่วนปรูปรูกินกาแฟนะปรูเนี่ยสีจะเหมือนกาแฟเนาะ ช้างช้างกินไมโลช้างกินไมโลมดมดกินโอวัลตินก็จันชมดนะสีเหมือนโอวัลตินนะปรูตอนนี้ตอนนี้จะพูดถึงปูปูกินกาแฟนะปรูเนี่ย หน้าตัดเรียบนะปูกินกาแฟบำรุงกำลังปรูกินกาแฟบำรุงกำลังเนาะ ประดู ประดูเนี่ย หรืออีกอย่างเขาก็เรียกว่าแก่นมะสากนะประดูเนี่ย ประดูเนี่ยลูกประดูเนี่ย สีแดงนะ ลายเส้นขัดกันตามยาวนะไม่มีความต่อเลยอะประดูเนี่ยประดูมันขัดกันน่ะลายเส้นขัดกันนะ ลูกประดูเนี่ยต้องบำรุงโลหิตนะลูกประดูต้องบำรุงโลหิตนะฝาดด้วยลูกประดูฝาดบำรุงโลหิตนะ จันจันแดงเรามาพูดถึงจันแดงนะจันแดงก็เห็นสีแดงชัดเจนแล้วนะไอ้แดง ขายยาแก้ไอนะจันแดงเนี่ยไอ้แดงขายยาแก้ไอสรรพคุณของจันแดงก็คือแก้ไอนะขายยาก็ขมเย็น ส่วนจันขาว ส่วนไอ้ขาวเป็นยามอ่ะจันขาวนะไอ้ขาวเป็นยาม ยืนนานไปนะเป็นลมอ่ะไอ้ขาวเป็นยามยืนนานไปเป็นลมก็เลย ไอ้ขาวก็เลยแก้ลมนะจันขาวก็เลยแก้ลมจันขาว ส่วนไอ้ชะมด ไอ้มดเนี่ยเอามาถูกันเอาสองอันมาถูกันมันจะหอมนะจันทมดเนี่ยเอามาถูกันสองอันแล้วมันจะหอม นำมาบำรุงหัวใจนะหอมหอมเอามาบำรุงหัวใจได้นะจันชมดสรรพคุณจึงบำรุงหัวใจ ส่วนไอ้เทศเนี่ยไอ้เทศมันละเอียดดีนะต้องบำรุงน้ำดีไอ้เทศก็คือจันเทศ จันเทศอ่ะมาอย่างละเอียดย่อยยับเลยนะ <laughs> จันเทศเนี่ยมาอย่างละเอียดย่อยยับเลยนะแล้วที่สำคัญบำรุงน้ำดีด้วยนะ กำลังวัวเถลิงจำไว้เลยกำลังวัวเถลิงมันสีแดงๆนะแล้วมันจะมีสีดำแทรกลายไม่ตรงอ่ะเขาเรียกว่ากำลังวัวเถลิงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กำลัง อ่ากำลังทรพีเมื่อมีคำว่าวัวกำลังวัวเถลิงก็บำรุงธาตุซะดีๆสักขีสีติดมือเมื่อหยิบไปชิ้นไหนที่มีสีติดมือดำๆเขาเรียกว่าสักขี หรือเรียกอีกอย่างว่ากักขี สักขีหรือกักขีตัวเดียวกันนะ รสเขาก็เผ็ดฝาดนะ สักขีกักขีต้องบำรุงโลหิตจะจำได้ไหมโน อ๋อสักก็คือไปค้าสักสักขีก็มีคำว่าสักนะไปค้าสักโดนยิงอะเลือดออกก็เลยต้องบำรุงโลหิตอ่ะทีนี้ขึ้นสักละสักก็บำรุงโลหิตเหมือนกันนะสักเนี่ยสีน้ำตาลหน้าตัดไม่เรียบนะ มันก็ สักสีน้ำตาลหน้าตัดไม่เรียบอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ดูไม้เฟอร์นิเจอร์ กลิ่นคล้ายพวกเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆถ้าเราเอามาดมนะกักก็เหมือนกันน่ะไปแอบค้าไม้สักถูกตำรวจยิงเลือดออกต้องบำรุงโลหิตต้องบำรุงเลยโลหิตนะ ส่วนกระพังอาจเนี่ยกระพังอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพญามือเหล็กกระพังอาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพละอ่า อ่า พญามือเหล็กลายตุ๊กแกนะกระพังอาจเคยทำไปแล้วลายตุ๊กแกนะเรียกว่าพญามือเหล็กนะ ผมเมาอยู่ในพิกัดเหล็กทั้งห้านะ แก้อะไรดีกระพังอาจนี่แก้กระใสก็ได้นะตุ๊กแก กระพังอาจลายตุ๊กแกตุ๊กแกคานบนหลังคามากมันเมื่อยอ่ะก็เลยมาแก้กระใสก็ได้วะเออเอาเอาเอาขันทองพยาบาทเหมือนทัพพีเนาะ ขันทองพยาบาทเหมือนทัพพีนะเปลือกเหลืองเป็นประกายเลยนะเปลือกเหลืองเป็นประกายนะบางคนเขาก็เรียกว่าหมากดูกขันทองหมากดูก เนื้อไม้เนี่ยแก้กามโรคนะขันทองพยาบาทแก้กามโรคนะอยู่ในพิกัด นวโลหะขันทองพยาบาทเนี่ยอยู่ในพิกัดนวโลหะนะ ถ้าเปลือกต้นเขาเนี่ยแก้กากเกลื้อนเนาะเปลือกต้นเขาแก้กากเกลื้อน ไอ้ที่บอกว่าขันทองพยาบาทแก้กามโรคก็ที่เราท่องอ่ะนางขี้ใส่ขันเนื้อเนื้อใต้ไงที่แก้กามโรคจำได้ไหม มหาสดำมหาสดำที่ทำไปคราวที่แล้วบอกว่าเห็นมหาสดำเป็นไข้พิษ มหาสดำเป็นไข้พิษเนาะรสเย็น อยู่ในยาเขียวหอมนะมหาสดำนี่อยู่ในยาเขียวหอมสามเพื่อนซี สองเพื่อนคู่ซีเหมือนกัน ก็ว่านทองกระกีบแรดนะ กิษณะขอนดอกกระลำพัดเนี่ย กิษณาขอนดอกกระลำพับสามหอมเนี่ยนะ บำรุงหัวใจตับปอดเหมือนกันเลยนะบำรุงหัวใจตับปอดเหมือนกันเลย ส่วนกิษณาเรามาพูดถึงกิษณาเป็นเนื้อไม้เบาๆนะเนื้อไม้เบาๆเหลืองๆขาวๆเห องๆนะลายเส้นหยาบๆนะไม่มีน้ำหนักเลยลายเส้นหยาบๆนะกฤษณะอยู่ในพิกัด ตีสุรพลตูตีสุรพล ส่วนกะลำพัดนะก็บอกแล้วว่าบำรุงตับปอดหัวใจเหมือนกันเลยนะกะลำพัดเนี่ย เป็นไม้เก่าๆนะกะลำพัดเนี่ยไม้เก่าๆเปลือกแตกละแหงเลยนะ เอ่อกะลำพักเนี่ยไม้เก่าๆเปลือกแตกละแหงเลยนะ เนื้อไม้สีเทาๆแทรกเนาะเนื้อไม้สีเทาๆแทรกกะลำพักได้มาจากไหน กะลำพักได้มาจากไม้ยืนต้นตายกะลำพัก ได้มาจากไม้ยืนต้นตายจากต้นสลัดได จากต้นสลัดไดหรือต้นตาตุ่มนะตาตุ่มนะ ขอพักหัวใจไว้ตรงนี้ก็บำรุงตับปอดหัวใจตามนี้นะขอพักหัวใจไว้ตรงนี้นะพี่จักรก็คืออยู่ในยาหอมอินทจักรนะ อ่าขอนดอกก็เหมือนกันก็อยู่ในยาหอมอินทจักรเหมือนกันนะส่วนขอนดอกเนี่ยรสชาติเขาจืดหอมจืดหอมนะอยู่ในพิกัด ตีทิพรส ขอนดอกอีดอกขอนดอกอยู่ในพิกัด พิกัด ตีทิพรสนะดูพักขอนน่ะทิพรสน่ะดูพักขอน ส่วนหัสคุณเทศนะหัสคุณเทศตัวนี้ก็ไม่ค่อยออกหรอกมันจะเป็นบาร์โค้ดนะคุณทำบาร์โค้ดอ่ะหัสคุณเทศก็คุณทำบาร์โค้ดอ่ะ เปลือกต้นร้อน ขับลมในลำไส้ ให้กระจาย ให้กระจายนะหัสคุณเทศคุณทำบาร์โค้ดอ่ะคุณทำบาร์โค้ดลักษณะมันจะเป็นบาร์โค้ดนะเปลือกต้นเนี่ยลดร้อนเปลือกต้นลดร้อนขับลมในลำไส้ให้กระจายให้กระจายให้กระจายนะจ๊ะ